ครับก็ ขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็แล้วก็ ขอบคุณทางแม็กด้วยนะครับจาก Ronfic จากประเทศเกาหลีใต้นะครับที่มาร่วมทำสัญญา MOU แล้วก็ เป็น partner กับ เพย์สตรอง นะครับ ในส่วนของผมนะครับเป็นผู้บริหารบริษัท เพย์สตรอง จำกัดซึ่งเราก็จะมีใน part ของ บริษัทจำหน่ายเครื่องออกกำลังกายนำเข้าเครื่องออกกำลังกายแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับจากทั่วทุกมุมโลกครับมาเพื่อพัฒนานักกีฬาแล้วก็จัดจำหน่ายในภูมิภาคเราแล้วก็ประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบรักกีฬานะครับ เราก็ สร้างนะครับเป็นพื้นที่แห่งนี้นะครับที่เราอยู่ก็คือ เพย์สตรอง Performance Athletic นะครับก็จะเป็นแนวการฝึกสมรรถภาพนักกีฬานะครับที่ทันสมัยแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถที่จะวัดผลลัพธ์ได้นะครับเราจะดู Data ต่างๆเรื่องของผลลัพธ์ต่างๆนะครับตรงนี้ ในส่วนของ เพย์สตรอง Performance เนี่ยครับเราก็ จะมีแผนที่จะขยายนะครับสาขาครับไปทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะให้ นวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนานักกีฬาจากรากหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือทีมกีฬาครับเพื่อให้ทัดเทียมกับ ประเทศชั้นนำนะครับเราก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทันสมัยจากความสำเร็จของประเทศอื่นๆนะครับเข้ามาสู่นักกีฬาและวงการกีฬาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านงานวิชาการต่างๆที่นี่ก็ ทำแล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ร่วมงานทุกที่นะครับในการ support ศักยภาพของนักกีฬาแล้วก็เยาวชนแล้วก็คนทั่วไปด้วยนะครับสำคัญมากนะครับคือไอ้เครื่องที่เรานำเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่นักกีฬาอาชีพหรือว่าเยาวชนนะครับมันมีโหมดที่สามารถที่จะเป็นโหมดฟื้นฟูสำหรับ คนที่บาดเจ็บหรือผู้สูงอายุหรือเด็กอะไรพวกนี้ครับมันมีหลายโหมดมากเราก็เลยคิดว่ามันครอบคลุมนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เป็น robot นะครับเรียกว่า robot ตัวนี้คือเป็น robot ตัวแรกในโลกที่คิดค้นพัฒนาขึ้นนะครับในประเทศเกาหลีนะครับเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ฮะก็ได้รับโอกาสจากทาง Ronfic นะครับให้เราเป็น partner แล้วก็เป็น Ronfic Thailand นะครับที่แรกในอาเซียนด้วยครับที่มีเครื่องตัวนี้นะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณรีซอร์มากครับที่แบบว่า มาเป็น guest แล้วก็มาเป็นนักกีฬาครับที่จริงอ่ะก็เคยทำงานร่วมกันเจอกันยังไงครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้เชิญมาทดลองเครื่องนี้จริงๆเพราะว่ารีซอร์ก็เล่นหลายกีฬาอย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้นำสิ่งนี้ครับผมไปพัฒนากับ นักกีฬาสมัยใหม่ได้ต่อเนื่องตอนนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตร่วม MOU กับ เพย์สตรอง เนี่ยมองเห็นอะไรของ เพย์สตรอง ถึงมาร่วมคะ
그 저희 스트롱이랑 MOU 같이 하는 뭐가 보여서 같이 하는 건가요? 파트너들이
어디
그 플랫폼이랑 같이 활동하는 게 MOU가
베이스 어디라?
그래서 여기랑
네.
여기 MOU 같이 하는 게 어 떤 뭐가 보여서 같이 하기로 하신 건지.
네. 아, 보통 저희의 모든 총판들은 파트너들은 각자의 영역들이 뛰어나요. 그리고 저는 이제 저희는 그 영역에서 전문성을 가지고 있고 그리고 저희 거를 가장 잘 쓸 수 있는 사람에게 저희가 활동할 수 있고 네. 그래서 제가
ที่คุณแม็กบอกอะค่ะ
ขอใช้ไมค์
ที่คุณแม็กบอกค่ะคุณแม็กบอกว่าเวลาเขามองหา partner ค่ะตัว Ronfic เองอะค่ะก็มี partner ในหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมคะแต่ในประเทศไทยอะค่ะที่เขามองว่าสามารถทำกับเพย์ซองได้เพราะว่าทางเพย์ซองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะนำเอาเทคโนโลยีของเขาอะของ Ronfic อะค่ะเข้ามา แล้วก็เหมือนสามารถพัฒนาแล้วไปต่อกันได้อย่างเงี้ยค่ะเขามองเห็นตรงนั้นเขาก็เลยเลือกทำกับเพย์ซองค่ะ
เราคิดว่านวัตกรรมตัวนี้นะคะ ถ้ามาใช้กับการฟื้นฟูด้านกายภาพ นะคะมันช่วยอะไรได้บ้างคะ
이 기계가 물리적으로는 어떻게 도와줄 수 있는지.
평소에 쓸 수 없는 그리고 예를 들어 damping 모드 같은 경우는 저희가 일상생활에서는 겪어볼 수 없는 물리적인 법칙이에요. 그래서 그런 것들을 저희가 인위적으로 기술적으로 제공을 해서 선수들에게 필요한 각 써야 되는 근육들, 쓰지 않고 있던 근육들을 쓰게 해줘요.
ในเครื่องอะค่ะที่มันมีหลาย ๆ โหมดอะค่ะก็จะมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า damping อะค่ะตัวโหมด damping อันเนี้ยที่เกาหลีอะค่ะนักกีฬาจะใช้เยอะในการฟื้นฟูร่างกายกล้ามเนื้อหลังจากแข่งกีฬาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ยังสามารถช่วยเกี่ยวกับพวกคนมีอายุหรือเด็กที่แบบกล้ามเนื้อต้องการการพัฒนาหรือว่าต้องบริหารกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยสามารถใช้โหมดนั้นได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นโหมดนั้น
그리고 한국에는 그 선수촌, 국가대표 선수촌에 저희 장비 쓰고 있고, 그리고 삼성, 현대 그 야구단 거기서 10개 중에 9개 저희가 다 쓰고 있다고 했잖아요. 그래서 저희 제품은 이제 국내에서나 해외에서는 저희만이 가지고 있는 특색은 인정받고 있어요. 그래서 그건 저희만의 인정받고 있는 기술을 태국에서 어떻게 잘 쓸 수 있는지를 고민하다가 이제 제일 잘 쓸 수 있는 플레이스트롱을 찾은 거예요.
คุณแม็กอะค่ะบอกว่าที่เกาหลีอะค่ะตอนที่เริ่มใช้เครื่องเนี้ยค่ะค่อนข้างแบบ เหมือนใช้แล้วได้ผลแล้วก็เป็นแบบเป็นเครื่องที่แพร่หลายในเกาหลีมากค่ะตัวนักกีฬาใช้เยอะแล้วก็ทางทีม เบสบอลของซัมซุง LG ที่ดังๆในประเทศเขาอะค่ะก็ใช้เครื่องนี้เหมือนเป็นที่ยอมรับในวงการกีฬาของประเทศเกาหลีอะค่ะเขาก็เลยมองว่าทีนี้ถ้าจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับเครื่องนี้ได้ยังไงบ้าง ซึ่งพอเขาได้มาคุยกับเป็น partner กับทางเพย์ซองเนี่ยค่ะเขามองเห็นว่าทางเพย์ซองเนี่ยจะสามารถนำเครื่องของเขาไปใช้ประโยชน์ได้มากได้สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลือกทำ
ลีซอในฐานะเป็น นักกีฬามืออาชีพ